Blue corner, our first fighter, 20 years of age,
สองคู่ ที่ผ่านไปครับ สู้กันได้สมกับเป็นศึกแห่ง
170 centimeters tall, with a fight record of 37 fights,
ศักดิ์ศรีจริงๆ ครับ มาดูคู่ปิดท้ายครับวันนี้พิกัด
25 wins, and 1 draw.
61 กิโลกรัม
Representing China, please give it up for Zhang Jinhu.
จอมเตะก้านคอจากจีนครับจางจินหู
นักมวยรูปหล่อจากประเทศจีนครับคนนี้ 20 ปีสูง 170เซนติเมตรครับ
วัย 20 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรในทีมของเวนนัมมวยไทย
ลีลาของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับ นี่คือจางจินฮู และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากบุรีรัมย์ประเทศไทยครับอายุ 25 ปีสูง 170 เซนติเมตรเช่นกัน ชกมาแล้ว 65 ไฟชนะ 44 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเดชบางขลังหมูปิ้งอร่อยจุงเบย from Thailand.
เดี๋ยวดูครับจะอร่อยเหมือนชื่อหรือเปล่านะครับ
25 years of age from Buriram, Thailand.
ตัวแทนจากบุรีรัมย์ครับเดชบางขังหมูปิ้งอร่อยจุงเบย
65 fights and 44 wins. This is เดชบางขลังหมูปิ้งอร่อยจุงเบย
อ่อนแก่กัน5 ปีครับเดชบางขัง25จางจินหู20ครับส่วนสูงน้ำหนักเลยแหม่เป๊ะเลยครับเท่ากัน อัศดาวุฒิพิลาวันครับ
น่าจะเป็นคู่เดือดส่งท้ายของวันนี้ครับศึกแห่งศักดิ์ศรีกับเด็ดมวยเดือด รับรองว่าไม่มีใครยอมใครแน่นอน จางจินหูนักมวยจีนนี่ท่าแปลกเยอะนะครับเคยกระโดดเตะก้านคอนักมวยไทยหลับมาแล้วแค่ยกแรก
คล่องแคล่วว่องไวนะครับ แต่ว่าวันนี้เจอกับรุ่นพี่ครับเก๋าหน่อยนะครับเดชบางขลัง
นี่ครับหมูรวดเร็วว่องไวครับมาแล้วครับลูก back kick
อ้าว
ยังไงครับ
<laughs> กระจับ น่าจะเป็นสายผูกกระจับแล้วครับไปหมุนตัวอาจจะหลุดหรือไม่ก็เข้าร่องแก้มก้นแล้วครับ ดึงซะหน่อยครับอ้าวว่ากันต่อครับไม่เป็นไร
วันนี้ต้องละเอียดเลยครับเดชบางขลัง จางจินหูจะหมุนมาทิศไหนทางไหนนี่ต้องดูดีๆครับ
ระดับเดชบางขังก็ต้องนิ่งพอครับ จะ เช็คน้อง สำรวจ
โอ้โห
อาวุธน้องต้องใจเย็นๆนิ่งๆครับครับออกเนื้อๆครับ นี่ครับ ถ้ายากแกเยอะครับจางกินหู
โอ้โหเจอฮุกซ้ายครับเต็มๆครับเดชบางขลังลูกนี้ ถีบสูงๆหน่อย ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ยังรอนะครับเดชบางขลังครับรอจังหวะสาดซ้ายหน้า โอ้โห
โอ้ยต่างคนต่างแลกฮุกซ้ายครับเอาครับเดี๋ยวได้เรื่องครับแบบนี้ครับ
เริ่มจะเจ็บตัวกันแล้วครับ เดินลุยเข้าไปแล้วครับเดชบางขลัง ซ้ายหน้า
ถือว่าต่อยละเอียดครับเดชบางขลังวันนี้ โดยเฉพาะกาดในยกสูงๆครับ
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับจางจินหูโอ้โหเจอหมัดขวาจังๆครับ ยังไม่เป็นไร ยังยิ้มได้ครับ โอ้โหหมัดก็ยังคลำเป้าไม่เจอครับเดชบางขลังครับผ่านยกแรก แหมใครคล่องว่องไวจริงๆครับคู่นี้การออกอาวุธ ชมภาพช้าครับ งัดศอกเข้าไปนะครับยังติดกาดนะครับ ลูกนี้ก้าวแล้วก็เสียบ โอ้โห
โอ้ย <laughs> สะดุ้งเฮือกไปเหมือนกันครับเจอตบซ้ายของจางจินหูเข้าไปนี่ครับต่างคนต่างโดน
ยกสองครับ สายดังสนั่นหวั่นไหวมาก่อนครับเดชบางขลัง ก็ไม่ประมาทนะครับยกกาสูงๆนะครับเดชบางขลัง
ประมาทในหนทางแห่งความพ่ายแพ้ครับบนเวทีนะครับ ไม่ประมาทมีสติครับเอาครับค่อยๆนวดไปครับซ้ายหน้าของเดชบางขลัง จางก็มีฮุกซ้ายโต้นะครับแก้กันช็อตต่อช็อตเลยครับ
โอ้ยฮุกซ้าย ต่อยทีนี้ทิ้งทั้งไหล่นะครับจางจินหู ต้องอย่าให้จับทิศจับทางได้นะครับ1-2ก็ยังติดกาดนะครับ โอ้ลูกนี้เต็มรักครับ ลูกนี้เต็มกระจับครับ กรรมการก็ให้ไปถามครับว่าไหวหรือเปล่าดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
โอ้ยก็อาจจะไม่มีเจตนานะครับ โดนบริเวณท้องน้อยครับแหม ว่ากันต่อครับไม่เป็นไรครับ ดูที่เจตนาก้าวแล้วแทงแบบนี้ ยังดีว่าโดนบริเวณท้องน้อยจะ งัดมาจากด้านล่างนี่นะอ้า
เอายังไงครับโอ้โห ร่วงเลยครับ
ว ฮุกซ้ายหน้าครับยังไงครับ แวบเดียวจริงๆอ้าวเด้งขึ้นมาอีกแล้ว
อ้าว โอ้โหดูครับไม่มีอาการเลยครับอยู่ๆแกก็เด้งผลึงขึ้นมา โอ้โหงงครับงงกันทั้งเวทีเลยครับ
ชาวต่างชาติ หันมาเชียร์จางจินหูกันหมดแล้วครับในเวทีรวมถึงคนไทยด้วยเลยครับเอาใจช่วยครับ โอ้ยเดี๋ยวดูรอดยกนี้รอดไปได้หรือเปล่า จะมีภาพช้าโดนยังไงอะไรครับ มันไวนะครับแวบเดียวจริงๆ
ก็ไม่รีบครับเดชบางขลังครับรู้แล้วครับจางจินหูฟื้นแล้ว โอ้แต่ร่วงลูกเมื่อสักครู่นี้ไม่น่าฟื้นจริงๆครับ เอาละครับฮุกซ้ายมาอีกแล้ว ปักศอกไม่โดนโอ้ยต้องระวังครับดึงให้พ้นครับ
ครับกำลังโยกกำลังยั่วอยู่ครับกำลังปรุงแต่งครับครับ ซ้ายเต็มหน้าอกซ้ายเอา เดชบางขังนี่เจ้าเล่ห์ซ้าย3 เม็ดแล้วนะ แม่ จางจินหูวันนี้ จะได้แผงฤทธิ์หรือเปล่านะครับ
ยังไม่เป็นไรนะครับโอ้โหตอนนี้ครับ โดนไปในอาการมึนนี่หายหมดสิ้นเลยครับเดินยิ้มเข้ามุมอยู่ต่างหาก ไปชมภาพช้ากันครับ นี่ครับโอ้โห
ฮุกซ้ายเฉียวเต็มกระโดงคางเลยครับจังหวะดึงแล้วไม่พ้นครับดูครับโอ้โหนี่ครับ ช้าช้าชัดชัดๆเคาะน้ำกระเซ็นเลยครับ แล้วค่อยๆขาพับล่วงลงไปนะครับ
ไปกันต่อยก3ครับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรี สู้กันได้สมศักดิ์ศรีทั้งคู่ครับ โอ้โหแข้งขวามาเน้นๆครับเดชบางขลัง ยกที่แล้วเป็นซ้ายยกนี้มาเป็นขวาครับตามเข้าไป
ครับจอมเก่าอีกคนหนึ่งครับหนังของวงการมวย ในทีมงานของเก่งพลังวิมุตติครับ คุณสาริศแสงจันทร์เลยครับเสียเปีย
ร่างกายนี่แกร่งจริงๆครับจางจินหู อ้าวหลุดโอ้โหรีบดึงตัวออกเลยครับ
มามีช็อตเสียวๆหลายช็อตนะครับ อย่างที่เรียนไว้ครับออกไปอย่าพลาดเป้าครับออกไปจั่วลมบ่อยๆแม่ จิตใจมันชักห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวเหมือนกันครับ
แม่ฮุกซ้ายไม่โดนครับ มาแล้วครับโอ้ลูก back kick โดนปลายเท้าครับ
ก็รู้กับกิตติศัพท์กันเป็นอย่างดีครับ เดชบางขลังก็ไม่ประมาทครับต่อยกับจางจินหูมีลูกผสม
โอ้โห มีเลือดกำเดาซึมๆเหมือนกันนะครับจางจินหู แข้งขวานี่โดนหลังเท้านะครับ แหม back kick นี่เดชบางขลังรู้แก้วแล้วครับ ก็ไม่เร่งแล้วครับ จางจินหูนี่ก็น่าจะโดนสะสมมาก็ช้ำไปทั้งตัวแล้วครับ เจอหมัดซ้ายอีกแล้ว
ปกติถ้าเจอกับจางจินหูนี่ตั้งรับแกคงไม่ชอบครับ ถ้าเดินเข้าหานี่แม่แกชอบครับ
หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหเลือดกำเดาทะลักเลยครับจางจินหูดูภาพช้าครับ 1-2 โดนเหมือนกันนะครับเดชบางขลัง นี่ครับโอ้ดูจังหวะตั้งรับครับ
And the winner is the red corner.
และเป็นชัยชนะของเดชบางขลังหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับวันนี้ได้ไป1นับก่อนจะเอาชนะคะแนนจางจินหูไปได้